สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามก็มีเหรียญมา อวดอีกแล้วนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้เป็นเหรียญ10เป็นเหรียญ10 บาท แล้วก็เหรียญ1 บาทนะคะ อยู่ในรัชกาลปัจจุบันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญบาทนี้อยู่พศอะไรเอ่ยพศ 2560 พศ 2560 นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญบาทนะคะ เรามาดูเหรียญ10กันค่ะ นี่ค่ะเหรียญ10เหรียญ10ก็อยู่ในรัชกาลปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็ มหาวชิราลงกรณ์นะคะนี่เหรียญ10มหาวชิราลงกรณ์ค่ะ รัชกาลที่10เป็นรัชกาลที่10ของนะ เป็นรัชกาลที่10รัชกาลปัจจุบันนี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญใหม่นะคะ ผลิตเมื่อพศ 2560 ค่ะ นี่ค่ะ ประเทศไทย 10 บาท 10 บาทมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลข สากลนะคะ นี่ค่ะพศ 2560 ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือความโดดเด่นของเหรียญนะคะ ดู อันนี้ข้างหลังนะคะ มาดูข้างหน้า นี่ค่ะ พอกลับมาก็จะหัวขึ้นเหมือนกันค่ะ พอกลับมาก็จะหัวขึ้นเหมือนกันเอาลองกลับหัวลงเอากลับหัวลงเอากลับหัวลงก็นี่ก็ฉัตรนี่ก็ขึ้นเหมือนกัน อันนี้เขา เรียกฉัตรอะไรก็ไม่รู้นะคะ สัญลักษณ์อันนี้มาดามไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญใหม่เนาะ เป็นเหรียญใหม่นะคะเนาะ ใคร รู้ใครมีข้อมูลอะไรก็ อย่าลืมเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ ให้ได้ชมกันค่ะ ใครที่ ยังไม่เคยเห็นเนาะ ใครยังไม่เคยเห็น ก็นี่ค่ะ เหรียญ10ในปัจจุบันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็นี่เลยค่ะ อันนี้เหรียญ10อันนี้นี่ ข้างหลัง แต่สมัยก่อนที่เราเคยเล่น มีก้อยมีหัวเนาะ มีหัวมีก้อยอันนี้ มันเป็นของรุ่นใหม่มาดามไม่รู้ค่ะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ